สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็ว่าจะเดินไป มารีน่าเบย์นะครับนิดนึงก็พอดีมาเจอกับวิวสวยๆอย่างเงี้ยครับสวยมากเลยนะครับผม ระหว่างทางนะครับที่เดินออกมาจาก สี่แยกเมื่อกี้นะครับผมก็จะผ่าน จริงๆแล้วตรงนี้มันไม่ใช่ทางที่ผมจะเดินมานะครับพอดีผมมองเห็นสะพานนะครับข้ามคลองที่มันดูสวยๆครับผมก็เลยเดินมาดูนะครับก็เลยมาเจอกับวิวนี้นะครับผมคิดว่าตอนเย็นๆน่าจะสวยมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือน ร้านอาหารเป็นเหมือนบาร์ครับผมที่ สามารถเดินชิลๆได้ทั่วนะครับจริงๆแล้วกำลังคิดอยู่ว่าจะ เดินไปฝั่งตรงข้ามแล้วเดินเลียบ ไปทาง สถานีราฟเฟิลนะครับผม MRT นะครับหรือว่าจะเดินเลียบคลองไปทางซ้ายมือนะครับ เพราะว่ามันสวยเท่ากันนะครับตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะครับก็เลยคิดว่าจะหาอะไรกินระหว่างทางไปด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยว ดูจากวิวสวยแล้วครับก็อดไม่ได้นะครับที่จะต้องถ่ายรูปนะครับผม อย่างที่บอกนะครับว่าวิวด้านหลังนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับผม ก็อยากมีที่ระลึกไว้นิดนึงนะครับผมมาเที่ยวนะครับวันนี้น่าจะได้สัก2คลิปนะครับก็คือFort Canning Tunnel Tree Park นะครับผมกับ มารีน่าเบย์นะครับผมน่าจะได้2ที่นะครับผมก็เดี๋ยวไป ดูไฟกันนะครับตอนเย็นของวันนี้ผมแวบชาร์จแบตที่ห้างมาแล้วเมื่อกี้นะครับผม ตอนนี้นะครับก็เดินผ่านมานะครับก่อนที่จะไปมารีน่าเบย์ก็จะผ่านตรง โรงแรมเดอะ ฟูลตันโฮเทลนะครับผมก็เป็นโรงแรมเก่าแก่นะครับที่สวยงามนะครับจากที่ดูในรีวิวนะครับก็คือจะเป็นโรงแรมที่ เอาไว้สำหรับ รับแขกบ้านแขกเมืองเนาะเป็นโรงแรมเก่าแก่มากๆนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับผม ทีนี้ก็ ก่อนที่จะไป ยัง มารีน่าเบย์อีกรอบนึงนะครับก็ มี ประติมากรรม นะครับ ให้ดูอีกนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น <laughs> มันเป็นเหมือนลูกกลมๆนะครับแต่ว่า มีเป็นวาวๆนะครับ สังเกตนะครับมันจะมองเห็น ตัวเราเลยนะ เห็นนะครับ ก็เขาทำไว้ให้เป็น จุด ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับคิดว่านะครับสวยดีนะครับ เลยมองเห็นตัวเราด้วย นะครับ จากจุดนี้นะครับที่เดินผ่านเมื่อกี้มานะครับก็สวยเหมือนกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร นะครับเขาบอกว่าเป็น Victoria Memorial Hall นะครับ ก็น่าจะเป็น โรงละครหรือว่าโรงภาพยนตร์ที่แบบ เอาไว้ จัดมหรสพอะไรเงี้ยครับ นี่จะเป็นทางข้ามนะครับแต่ผมยังไม่ข้ามนะครับขอให้เก็บรูปก่อนนะครับ เป้าหมายปลายทางอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับก็คือจะเป็น ปากอ่าวอารีนาเบย์นะครับไม่มารีนาเบย์นะครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับเดี๋ยวผมจะเดินลอดอุโมงค์ไปนะครับ ก็ค่อยเดินเชื่อมสะพานมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สวยๆกันไปนะครับ เราไปดูกัน จากจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดิน ไปทางลอดนะครับที่จะข้ามไปยังฝั่ง มารีน่าเบย์นะครับผม ที่จริงเดินข้ามตรงไอ้ ทางม้าลายเมื่อกี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมเลือกที่จะเดินลอดสะพานไอ้ลอดอุโมงค์ดูนะครับมัน ดูเหมือนมันจะสวยกว่าเนาะ ก็จะได้เห็น วิถีชีวิตของเขานะครับ คนช่วงยิ่งช่วงเย็นคนมาออกกำลังกายเยอะนะครับ ก็ดีที่ติดขาตั้งกล้องแล้วก็ แวบไปชาร์จแบตในห้างมานะครับเมื่อกี้เพราะแบตกำลังจะหมดแล้วนะครับ ใครที่ชอบวิ่งชอบออกกำลังกายนะครับ Singapore นี่คือ ตอบโจทย์จริงนะครับผมเพราะว่า สวนสาธารณะเยอะมากแล้วก็ คนนิยมชอบออกกำลังกายนะครับ ก็อย่างน้อยตอนนี้ที่ผมมาอยู่ที่ Singapore นี่มันก็อย่างน้อยก็ได้เดินนะครับเดินเยอะมากนะครับ เดินเรื่อยๆนะครับ อีกไม่ไกลนะครับก็จะถึงสถานีปลายทางแล้วนะครับ นี่ไง อยู่ข้างหน้านี่ครับ ก็เดี๋ยวจะฝั่งเดินไปข้างหน้านู้นจะเป็น เมอร์ไลอ้อนนะครับผม ก็จากจุดนี้นะครับผมสามารถไปได้ทั้งฝั่ง สะพานสีขาวตรงนี้นะครับ แล้วก็ จาก จุด นู่นนะครับทางฝั่งอ้อมมาทาง ที่เห็นเป็นโดมครับ ก่อนถึงแมนดารินโอเรียนทัลนะครับ ผมเคยมาแล้ว2 ครั้งนะครับ3 ครั้งแล้วมารีนาเบย์มา3 ครั้งแล้วนะครับ ก็แต่ก็ยังอยากมานะครับวันนี้ก็ มีเป้าหมายว่าจะ อะไรอะ จะมาดูไฟนะครับวันนี้จะมาดูไฟนะครับ เราตามหาแสงไฟกันครับ เดี๋ยวเดินข้ามฝั่งสะพานนี้ไปดีกว่านะครับ ตามผมมา ใช่ครับฝั่งตรงข้ามที่ผมเดินลอดมาเมื่อกี้นะครับจริงๆแล้วเดินข้ามข้างบนก็ได้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมอยู่บนสะพานนะครับ ดูมุมตรงนี้สวยมากเลย เห็นปลายเรือไหมครับเหมือนจระเข้เลย นะครับก็ เป็น จุดเช็คอินของสิงคโปร์นะครับ เดินลัดเลาะไปเรื่อยนะครับเมื่อกี้ก็เลยแวะกินข้าวนะครับที่ นะครับตรงเซเว่นใต้สะพานตรงนี้นะครับ ก็เลย เพิ่งเดินมาถึง ยังไม่ได้กินข้าวนะครับช่วงบ่ายก็เลย น่าจะหมดแรงนะครับก็เลยจัดการซะหน่อย ได้ข้าวเซเว่นก็ <laughs> อยู่ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงเป้าหมายแล้วนะครับ เมอร์ไลอ้อนแอนด์มารีนาเบย์นะครับผม คนก็ กำลัง เยอะนะครับ ถ้าไม่ได้มาถ่ายตรงนี้ถือว่ามาไม่ถึงนะฮะ เนี่ยนะครับ ดูสดชื่นมากๆเลยนะครับ ไม่รู้เดี๋ยวว่าไม่ใช่ผมมา นี่แหละครับมารีน่าเบย์ กับเมอร์ไลอ้อนมาถึงแล้วนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวพาเดินดู รอบๆนิดนึงนะครับ จริงๆจุดนี้ก็ถ้ายิ่งมืดยิ่งสวยนะฮะ เอสพลานาดนะครับ สนามฟุตซอล แต่ละตึกก็เริ่มมีไฟแล้วครับมีแสงสีมาแล้วนะครับ ปกติจะมาตอนกลางวันนะ ครั้งแรกที่ผมมาสิงคโปร์ผมเคยมาดูตอนกลางคืนอยู่ แล้วก็ผมมีขึ้นไปด้านบนของ ตรงมารีน่าเบย์ด้วยครับชั้นดาดฟ้าอันนั้นต้องจ่ายขึ้นไปคนละ25เหรียญนะครับ ก็ คุ้มค่านะฮะคุ้มค่า เพราะว่า มองเรามาสวยมากนะครับแต่ว่าเสียอย่างเดียว นะ เสียอย่างเดียวจริงๆก็คือ วันนั้นฝนตก ก็เลย เสียโอกาสกันไปนะครับ ก็ถือโอกาสพามาเที่ยวนะครับ ตรงหน้านี้ข้างล่างนะครับที่ติดริมน้ำนะจะเป็น shop ของหลุยส์วิตตองนะครับแล้วก็ ของ Apple นะครับที่เปิดตัวไปนะครับเดี๋ยวเย็นนี้น่าจะต้องได้เดินไปดูนะครับผม แล้วก็จะไปดูระบำน้ำพุนะครับฝั่งที่อยู่ใกล้ๆกับApple Store ด้วยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็มืดแล้วนะครับผมก็ยังอยู่ตรงมารีน่าเบย์นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ เดินมาฝั่งตรงข้ามนะครับ กับเมอร์ไลอ้อนแล้วนะครับผมก็จะเดินไปดูนะครับ ที่ ฝั่ง ตึก มารีน่าเบย์นะครับผมซึ่งอยู่ข้างหน้าผมนี่นะครับผมก็ แสงค่อนข้างสวยนะครับแต่ว่าตรงจุดทางเดินนี้ค่อนข้างมืดนะครับผม ตัวนี้จะเป็น AI ของกล้องนะครับผมก็เลย สว่างขึ้นมาหน่อยนะครับผม ก็ กล้องก็ไม่ได้ flagship เท่าไหร่นะครับก็พอบันทึกได้นะครับผม จะบอกว่าสวยมากนะครับยิ่งดูมุมตอนกลางคืนนะ ก็ คิดว่าตัดสินใจ ไม่ผิดนะครับผมที่ หลังจากที่ เสร็จสิ้นจาก park ที่ ฟอร์ตแคนดิงแล้วนะครับก็มาต่อกันตรงนี้เลยนะครับผม แต่ถ้าไปฝั่งตรงข้ามน่าจะสวยกว่านี้นะครับผม เพราะผมจะเดินเป็นวงกลมนะครับผมจะไม่ได้เดินกลับมาตรงนี้อีกนะครับ ซึมซับบรรยากาศด้วยกันนะครับผม ทางขวานะครับที่เห็นไกลลิบๆนะครับผมมันจะเป็นเมอร์ไลอ้อนที่เราดูกันเมื่อเย็นนะครับเมื่อหัวค่ำนะครับผม ตอนนี้เวลาที่สิงคโปร์ก็น่าจะประมาณทุ่มกว่าๆแล้วนะครับผมซึ่งจะ ห่างจากเมืองไทยประมาณกี่1 ชั่วโมงนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะ เดินไปฝั่งนะครับโดมของ Apple นะครับผมแวะไปดูซะหน่อยนะครับผม อยากให้เห็นภาพตรงหน้านะครับทุกคนมันสวยมากเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ให้ดูวิวกันจนเบื่อเลยนะครับผม ก็หลังจากที่ดูแล้วก็น่าจะไม่มีน้ำพุนะครับ เหมือนลานน้ำพุมันถูกแทนด้วยอย่างอื่นไปแล้วครับ แต่ก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับผมแต่จะพาเดินดู Apple นิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงแล้วนะครับผม Apple Shop นะครับผม ของ Apple นะครับผมที่สิงคโปร์นะครับผม ค่อนข้างดูหรูหรานะครับผม หรูหรามากทีเดียวนะครับผม จริงๆนะครับคลิปนี้ก็ พาเดินเที่ยวนะครับจนมืดแล้วนะครับผม ก็เลยจะ <laughs> ขออนุญาต จบแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็คือเหนื่อยมากแล้วตอนเย็นสวยมากนะครับตอนนี้ผมก็จะคิดว่าคลิปนี้ที่มารีน่าเบย์นี้จะ จบลงที่ Apple นะครับช็อปตรงนี้แต่ไม่ได้เดินเข้าไปนะครับเพราะว่าไม่ไหวแล้วเหนื่อยนะครับ ก็ รวมๆวันนี้ก็สวยมากนะครับ ทั้งวันเลยครับจาก 11 โมงนะครับที่ออกมาจากที่พักนะครับผม ก็สวยมากนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ